สวัสดีครับมื้อนี้เป็นวันที่ 31 ตุลาคมนะครับ 2566 ครับ มื้อนี้ผม เลาะตลาดพื้นบ้านนะครับพาพี่น้องมาอยู่ที่ ตลาดห้าแยกนะครับบ้านโนนม่วงนะครับตำบลศิลา อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นตลาดที่อยู่หลังมหาลัยขอนแก่นนะครับ บาง ที่แต่ก่อนก็เรียกว่าตลาดหลังหม้อนะครับ หลังมหาลัยขอนแก่นนะครับ อำเภอเมืองขอนแก่นเดี๋ยวเป็นตลาด อยู่น้ำถนนนะครับเด้อเปลี่ยนน้ำถนนไป เดี๋ยวพาพี่น้องเบิ่งว่ามีหยังแหน่นะครับ นี่ครับเอาเป็น ตลาดอาหารพื้นบ้านนะครับเด้อตลาดอาหารพื้นบ้านนะครับนี่ตะไคร้ มีหมดทุกแนวนะครับ หมากอหย่างบักฮุ้งบ่ครับนี่บักหยัง
นาวใหญ่ค่ะ
โอ้บักนาวใหญ่
แม่
โอ้บักนาวใหญ่บ่คุณยายบ่
บักนาวใหญ่จ้ะ
บักนาวใหญ่
โซกันอยู่ว่ามันบักขวดบ่แม่น
บ่แม่นบักหูดเนาะบักนาวใหญ่เนาะ
นาวใหญ่จ้ะ
บักนาวใหญ่ก็มีเด้อบักนาวบักบ่นบักเวอเนาะ
บ่
หน่วยเท่าไหร่ล่ะครับนี่
หน่วยละ5 บาท 6 บาท
โอ้5 บาท 6 บาทบักนาวใหญ่เลยครับบ่นบักเวอเนาะ โอ้บักนาวใหญ่ โอ้หน่วยนึงนี่ใส่ได้กินหลายเทื่อตัวเนาะเอาผักถูกๆนะครับเด้อของคุณยายเพิ่น5 บาท 10 บาทครับเอาตลาดบ้านโนนม่วง ตลาดห้าแยกตลาดบ้านโนนม่วงครับถูกๆเลยเอาผู้ซื้อกันหลาย ผู้ซื้อกันหลายบักนาวนะครับบักนาวก็มีเด้อบักนาวเอา10 บาทคุณยายบอกครับ
จัน
กำลัง
แลกมันจักร้อยแล้วล่ะ
กำลังยากขายอยู่ครับ นี่ครับเอา
บ่มีพ่อร้อยหรอกยาย
โอ้นะครับ
เราเป็นแหนบอยู่แหนบจำบังกันเลย
ได้ผักหยังเหรอครับนี่ โอ้ผักลิ้นปีบ่กินกับสูหน่อไม้บ่
แกงหน่อ
โอ้คักได้เนาะนี่หน่อไม้เฮานี่ หน่อไม้อันนี้เอาไปซุปบ่ครับ เอานี่ปั๊บโอ้มีแต่แนวถูกๆ5 บาท 10 บาทนะครับเด้อตลาดบ้านโนนม่วง นี่ครับเอาคุณยายเพิ่นทั้งสองเนาะคุณยายห้องคุณยายบ่นี่บ่ กำลังกินไอติมอยู่บ่ยาย กำลังกินไอติมแซ่บบ่ แม่นหยังยายนี่
ตัวละ10 บาทในมันเกษตร
โอ้ในบักเกษตร โอ้บักกะถินบ้านเฮานี่นะ
แม่น
แจกใส่ถุงให้เลย
ได้แก่
เอา5 บาท 10 บาทด้วยนี่เด้อเอาของคุณยาย คุณยายทั้งสองเหรอครับ5 บาท 10 บาทบัก บัวบักพ่วงเอานี่
ว่าอะไรน่าไง
ขอบคุณหลายยายเด้อ ยายกำลังกินไอติมอยู่ แซ่บอยู่เนาะครับเนาะ แซ่บด้วยไอติม เอาเบิ่งทางพี่กันนะเอาจุ๊บ ผักพายผักทั้งหมดอาหารพื้นบ้านเฮาเนาะ5 บาท 10 บาท แม่ค้าหวัดดีครับแม่ค้าหวัดดีครับเอาขายผัก
จ้า
5 บาท 10 บาทขึ้นไปนะครับเนาะถูกๆเลยตลาดบ้านโนนม่วงเฮา ผักพายก็มีนะครับกินกันตามบักฮวงตลาดบ้านห้าแยกเนาะ ตลาดห้าแยกบ้านโนนม่วงนะครับตำบลศิลาอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น เอาอยู่หลังมหาลัยขอนแก่นเลยครับเด้อเอาพี่น้องมานี่มีหมดอาหารพื้นบ้านนะครับนี่พวกสายบัว ถุงละ10 บาทบ่ครับสายบัวนี่ แม่นเลยคามันงามแต่คาเนาะหัวใหญ่ อย่านั่งก็มีบ่นี่เอากล้วยก็มีเด้อครับเด้อเอานี่มาอุดหนุนแม่ค้าเด้อ ผมเหลียวเห็นนี่คือ บ่สแกนก็ได้บ่ครับบ่
แม่นค่ะ
แม่ค้าคือท่านสมัยได้ 5 บาท
ลูกค้าผ้าท่านสมัยไหมคะ
10 บาท 5 บาท 10 บาทสแกนได้เนาะ
ลูกค้าถามหา
ซุมื้อนี่5 บาท 10 บาทบาทหนึงก็สแกนได้เด้อครับเด้อ เท่าใดก็ครับนี่เพิ่นถามหยังก่อนนะ
ประเทศจ้ะ
บักเขือเทศ
มื้อนั้น20 บาทจ้ะ
20 บาทครับเอา20 บาท กล้วยกับวีละ20ละมั้งนี่เนาะ
แม่นค่ะ
เอากล้วยหน่วยใหญ่เต็มๆเลยเด้อนี่ ใกล้สิสุกแล้วเอาปีก็มีบัดนี้ ขอบคุณหลายๆเด้อแม่ค้าเด้อ
จ้า
ขอบคุณหลายๆนะครับเด้อเอาจากไร่จากสวนเฮาเนาะ
ค่ะ
เป็นธรรมชาติเลยนะครับบ่ได้ ยาฆ่าแมลงหยังบ่มีเด้อตลาดบ้านโนนม่วงนี่เอาเป็นตลาด ผักพื้นบ้านเฮานี่กระชายป้าโถมางามแท้
จ้า
กระชาย ไปเฮ็ดน้ำกระชายกินเนาะไปเฮ็ดน้ำข้าวปุ้น
จ้า น้ำข้าวปุ้นจ้า
หวัดดีครับคุณแม่ครับหวัดดีซะก่อนครับเอาหวัดดีแม่ค้าซะก่อนสายบัวก็มีหมดผักถูกๆของเฮาก็ได้เนาะ
จ้าสวัสดีค่ะ จ้า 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 นี่จะของพื้นบ้านผักปลอดสารพิษ
ของพื้นบ้านทั้งหมด ผักพื้นบ้านปลอดสารพิษนี่แหละผักบุ้งก็มีเด้อบำรุงสายตา ตะไคร้มีหมด5 บาท 10 บาทคุณแม่เนาะ
อ่า
เริ่มต้นถูกๆเลยนะครับเด้อเอานี่ผักพื้นบ้านปลอดสารพิษเด้อครับ ด้านนี้กับบักกอกบ่ครับนี่
ข้าวกองค่ะ
บักกอกอันนี้บักฮวง
อ่า
พอดีเอาไปใส่กันพอดีกับบักกะถิน
แมน
โอ้จัดชุดให้อย่างดีเลยนี่
จ้า
แนวแซ่บๆเลยเด้อ บักฮวงบักกะถิน บักกอก เอามาหาคุณแม่เพิ่นเด้อครับตลาดบ้านโนนม่วง
จ้า
หรือเรียกว่าตลาดห้าแยกเนาะ
จ้าตัวอย่างให้เลย
อยู่หลังมหาลัยขอนแก่นนะครับเด้อเอาออกมาบ่ไก่ก็เจอบ้านโนนม่วง
จ้า จ้า
ขายดีนะครับคุณแม่ครับ
จ้า
ขอบคุณหลายๆนะครับ
จ้าจ้า
เอาเดี๋ยวผมเบิ่งไปทางที่กัน โอ้ รถติดบ่ โอ้รถติดรถติด รถติดรถติด สลัดโลนไปใส่แล้วผู้ขายสลัดโลน กองเท่าไรล่ะสลัดโลนเล่า ผู้ขายสลัดโลนกล่องเท่าไหร่ล่ะครับนี่
35 บาท
35 บาทก็ได้หลายขนาดเลยเนาะง่ายๆเลยเด้อนี่มาซุมื้อบ่ครับบ่
ค่ะ เป็นบางวันค่ะ
เป็นบางวันเนาะออกได้เนาะนี่ผู้สวยๆนี่โอ้ยนี่
ค่ะ ค่ะ
โอ้ยผู้ขายสลัดโลนสวยๆนะครับเด้อตลาดหาแยกเฮานี่แหละเอา
ค่ะ
มาอุดหนุนน้องกันเด้อนี่เด้อเอาตลาดโลนนะครับตลาดโลน
ค่ะ
แซ่บๆนี่เฮ็ดจากฝีมือ คนสวยๆนี่แหละครับทำเองนะครับเด้อเอาขายดีแล้วล่ะเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับ นี่คุณยายครับสวัสดีครับ
จ้า
คุณยายได้ผักมาผักพื้นบ้านทั้งหมด ปลอดสารพิษเลยเนาะคุณยายเนาะ บักพริกสักบาทคุณยาย10 บาทบ่
10 บาท
10 บาทของยายถูกตัวหน่อไม้ก็มีบาทนี่
หน่อไม้ก็เฮ็ดเองปลูกเอง
หน่อไม้ก็เฮ็ดเองมีเจ้าของพื้นบ้านทั้งหมดอยู่นี่ ทำเองเลยคุณยายนี่ปลอดสารพิษนะครับ เด้อเอานี่กล้วยนี่15 บาทบ่ครับบ่
อ่า
กล้วยสุก15 บาท อันนี้หมากกระบก10 บาทบ่ครับ
20
โอ้รถกำลังติดเด้อครับรถติดเอา10 บาทเอามาอุดหนุนคุณยายของพื้นบ้านนะครับปลอดสารพิษนี่คุณยายเพิ่นเด้อ
คนนี่ล่ะมีหน่อยๆแม่ก็ออกมา
ขอบคุณหลายๆครับ
ขายได้5ได้10
ครับ
พอได้
กันบ่ได้มาตลาดบ่เป็นตาอยู่เนาะคุณยาย <laughs> ต้อง
ได้หน่อยๆก็เอา
เอามาหาหมู่หาหยังเนาะอยู่ตลาดเนาะ
พอได้ทำ ทานไปจั่งซั้นล่ะ
บ่ค้านบ่ <laughs> สวยๆเนี่ยคุณยายขอบคุณหลายครับเด้อ
จ้า
ครับครับขายดีคุณยายครับ
ค่ะ
เอาพอเบิ่งไปเรื่อยๆสวัสดีครับคุณแม่คุณยายครับ
จ้า
โอ้คุณยายขายประเภทพวกเนื้อหมูเนื้อวัวเนาะคุณยายเนาะหรือหมูอย่างเดียวบ่ครับบ่
เนื้อสม หมูสมงัวนี่สมงัว้ค่ะ
โอ อันนี้ส่งงัว ห่อละ10 บาทหรือ12ครับหรือ15
อันสมงัวอัน 7 ห่อ
ห่อ
100
โอ้7 ห่อ 100 7 ห่อ 100
อันนี้ยัง อันนี้จัง 6 ห่อ 50
7ห่อ100มันถือห่อเท่าไหร่ยาย
ห่อละ10 กว่าบาท
โอ้10 กว่าบาทเนาะ
จังสิได้ทุน
เพราะว่าเนื้อมันแพงเนาะยายเนาะเอาสมหมูกับห่อเท่าไหร่ละครับ
สมหมูจังห่อละ10 12 ห่อ 100
โอ้สมหมู12ห่อ100อันนี้7 ห่อ
อันนี้7 ห่อ 100
7ห่อ100 นะครับเอา 10 กว่าบาทอันนี้อร่อยเนาะคุณยายเฮ็ดเองเนาะ
อันนี้อร่อยนะ ทำเองเลย
ส้มวัวนะครับอันนี้เป็นเนื้อแดดเดียวนะครับเนื้อหมู
จ้า
เอาเป็นยายมีหมดอันนี้หอยตกต้นตกเตี้ยนนี่นะครับอยู่คอนโดนี่ก็คือ
อันนี้ไส้กรอกก็ทำเอง
ใส่กรอกนะคุณยายทำเองห่อจักบาทคุณยาย10 บาท
ห่อละ10 12 ห่อ 100
10 บาทเนื้อหมูนี่กิโลเท่าไหร่ครับ
เนี่ยหมูนี่โลละ 450
โลละ 400นะครับ
450
450
จ้ะ
450เอา เนื้อก็ดีมีราคาจักหน่อยเนาะคุณยายเนาะ
อย่าเนี่ยมันแพงเป็นของเขา
แต่ว่ามันแซ่บได้บาทนี่เอา มาคุณยายครับตลาดห้าแยกบ้านโนนม่วงเลยครับเด้อเอาจะกินอยู่พี่ละ อยู่ส่วนทางพี่ละครับเอามาสุดๆจักหน่อยเด้อขอบคุณหลายคุณยายครับ
จ้าจ้าขอบคุณค่ะ
นี่อาหารสำเร็จเฮาลาบเป็ดลาบไก่
ลาบเป็ดลาบไก่ลาบงัวค่ะ
ลาบเป็ดลาบไก่ลาบงัวเป็น
จ้าแกงอ่อม
ลาบเป็ดลาบไก่ลาบงัวคั่วไก่
ก็ไก่
เอาเป็นตาแซ่บครับเดี๋ยวนี้ครับแม่ค้าเด้อ สวัสดี
บ่แพงค่ะราคาบ่แพงค่ะ
บ่แพงนะสวัสดีครับคุณแม่ครับผู้ขายสวัสดีสักคนครับผม
ค่ะ ค่ะ
<laughs> เอาถุงเท่าไรคุณแม่
ลาบไก่ขาย20นึงค่ะลาบเป็ดขาย้ 30ค่ะ
นี่โอ 20 30
ค่ะ
เอาบ่แพงได้กินแล้ว
บ่แพง
ไม่แพงเลยมีเหมือน
ก้อยงัวก็บ่แพงก้อยงัวก็
ลาบงัวก็คือเก่าคือกัน 30 นี่ลาบงัวเนาะทางพี่เนาะ
50 บาท ค่ะลาบงัวยัง
ลาบงัวเด้อครับอ๋อนี่คุณแม่เฮ็ดแซ่บเด้อ
หมก
นะครับรุ่นคุณแม่ที่เฮ็ดอาหารแซ่บแล้วครับนี่เอา
มีหมกมี ค่ะ
หมกหยังคุณแม่
หมกลาบปลาตองหมกปลาซิว
ลาบปลาตอง ปลาซิว
ค่ะหมกหมูจังซี่
โอ้เป็นอาหารสำเร็จมาหาคุณแม่ได้กินเลยเนาะ
ค่ะมาเลยค่ะ
เอากลับไปบ้านแล้วดึกเลยไม่ต้องทำอะไรยากยุ่งยาก <laughs> กลับบ้านแล้วทืนเลยนี่เอาเนี่ยครับมีข้าวให้พร้อมบ่ล่ะคุณแม่
ค่ะ มีค่ะมีสองห่อละ10 บาท
โอ้มีข้าวเหนียวพร้อมเนาะข้าวเหนียว
ข้าวเหนียว10 บาทค่ะ
ข้าวเหนียว10 บาทโอ้ยมานี่ได้กินเลยครับ
ไงเบลเลอได้กินได้หมดเลย
มานี่ กลับไปบ้านบ่ต้องไปหาเข้าครัวเขาหยังยาก
ข้าวค่ะ
ไปสำบายเลยเนาะ
เอาค่ะ
ตักหยังล่ะครับนั่น
อันนี้ลาบไก่ค่ะ
โอ้ลาบไก่เนาะผมว่ามัน
อันนี้ก้อยงัวค่ะ
วันว่ามันสมปลาน้อย
งัวค่ะ
<laughs> ส้มปลาจอมขอบคุณหลายเด้อคุณแม่เด้อ
ค่ะ
ขายดีนะครับอาหารสำเร็จ อาหารสำเร็จของคุณแม่เพิ่นเด้อเอาตลาดโนนม่วง โอ้ถนนนี่ก็รถหลายเนาะรถติดอยู่คือกันเนาะ รถติดอยู่คือกันปลาทั่วผักบุ้งก็เป็นตะงามแต่10 บาทหนึ่งบัดมัดบักใหญ่ โคนใหญ่ๆ <laughs> ปลูกเองบ่ครับบ่ โอ้ผักบุ้งปลูกเองที่ขายถือได้ครับเด้อมัดบักใหญ่ นะครับใหญ่กว่าแขนใหญ่กว่าขาพุ่นละนี่10 บาทเท่านั้นเด้อเอาไปผัดครับผัด บ่ต้องผัดโดนนะครับผัดพออ่อนๆนี่สิแซ่บเลยเด้อผักบุ้งผัดนี่เนาะบัก10 บาทติดป้ายเลยไว้เลย10 บาทบักทั่วก็10บ่ครับบ่
จ้า10 บาท
เอานี่บ่10 บาทบ่
ค่ะ10 บาท
โอ้ใหญ่ๆแสดงว่าปลูกเองบ่ครับบ่
ค่ะปลูกเอง
ปลูกเองที่ขายได้ถูกนะครับเด้ออยู่สวน เอาครับ10 บาท10 บาทมาเด้อครับเด้อบักฮุงก็10 บาทนี่เอา10 บาท นี่ครับคุณแม่ผู้ขายนะครับเด้อนี่เจ้าของสวนมาเองเลยมื้อเนี่ย
จ้า
เจ้าของสวนมาเองถูกนะครับซุปเปอร์ถูก10 บาทลวดเลยเนาะ อันนี้ผักหยังครับนี่
อัน
10 บาทคือกันบ่ครับ โอ้10 บาท เอา10 บาท10 บาทขอบคุณหลายๆนะครับเด้อขายดีนะครับเด้อ ขายดีเลยนะเอาผักบุ้งนะครับนี่เด้อเอา ขายดีเลยนี่ผักปลอดสารพิษ แม่ค้าครับหวัดดีครับขายบักม่วงก็มีบ่ย่ำนี่ โอ้แก้วมั่งแก้วขมิ้นบ่ครับบ่35 บาทครับโลนึงหรือเท่าไหร่
30
โอ้30 บาทเด้อผมเดาไปบ่แม่นเด้อ30 บาทครับแก้วขมิ้นเด้อพี่น้อยอยากกิน นะครับสีดานี่คือกิมจูเนาะ กิมจูบ่ครับนี่
เนาะเป็น
โอ้นะครับเอามาอย่างมีหมดเลยจ้ะนี่เด้ออันนี้บักลำไยก็มีเด้อครับบักล่องกล่องเอา ตลาดห้าแยกนะครับเด้อบ้านโนนม่วง ตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่นหลังมอขอนแก่นนี่แหละครับเอาสแกนได้เด้อนี่ร้านน้องเพิ่นเด้อนี่เด้อ สแกนได้ครับมาบ่มีเงินสแกนเนาะเอาผลไม้นี่ครับ ถูกๆนะครับอันนี้ก็แม่น้องเฮาบ่ครับนี่ โอ้แตงโมแตงโมบักฮุง บักกอกบ่นี่เนาะใส่ตำบักฮุง <laughs> เป็นตาแซ่บเด้อนี่บักกอกนะครับบักฮุงเอาไปใส่ตำบักฮุงเด้อตำบักฮุงใส่บักกอก ปูดองมีพร้อมตัวนี่ใส่ตำบักหุ่ง20 บาทบ่ครับปูดอง <laughs> โอ้เป็นตาตะอ่อนน่ะ10 บาทเด้อปูดอง ปูดองบักกอกบักหุ่ง เข้ากันมับ <laughs> โอ้ยแซ่บเด้นี่เนาะ
อาหารอีสานเฮา
แม่นบ่คุณพ่ออาหารอีสานเนาะแซ่บบ่ครับนี่
ครับแซ่บครับ
แซ่บเลยเด้อนี่ปูดองนี่ดองให้สดๆเลยนี่
ครับ
เอาของเฮาก็แม่นหยังล่ะครับข้าวโพด
ก็มีข้าวโพดเหลืองแล้วก็มี
ข้าวโพดเหลือง 20 บาท
ครับ
เอานี่ครับติดป้ายให้อย่างดีเด้อมันก็10 บาท
มัน10 บาท
20 บาทเอาถูกๆแม่นหยังส้มผักบ่ครับน่ะ
ครับผมครับ10 บาท
โอ้ผมสนใจแต่ส้มผักนี่แหล้วกระสอบบักใหญ่ๆยาวๆนี่
ผัก ครับ 10
10 บาทบ่ครับบ่
ครับ10 บาท
คั่นเองเลย
ครับ
เอาขายเลยครับขายเลย <laughs> เอาส้มผักนี่โอ้เป็นแต่แซ่บกินกับบักพริกเนาะ บักพริกเลยนี่บักพริกสดๆ10 บาท10 บาทโอ้นะครับเอานี่ครับ
หน่อไม้นี่ก็20 บาทครับหน่อไม้ซุป
เอา อันนี้หน่อไม้ต้มแล้ว
ครับซุปไปครับ
ใส่ยานางแล้วเอาไปซุปได้
ไปซุปได้ครับ
10 บาท
ครับ20 บาท
20 บาท
ครับ
มาซุมื้อบ่ครับบ่
มาทุกมื้อครับ
ซุมื้อสินค้าเพศนี่ล่ะ
แล้วก็ ครับ
ตลาดบ้านโนนม่วงนี่ล่ะ
ครับ
หรือตลาดห้าแยก
อ๋อครับ
หลังมหาลัยขอนแก่นเนาะเอามาเลยเด้อ
ครับ ครับ
อยู่หม่องเต้นเทศบาลนี่เนาะครับเนาะเอามาเลยมาเลย
ครับ แล้วก็
เอาของคุณพ่อเพิ่นมาซุมื้อเลย
มีแกงไอ้เครื่องแกง30 บาทครับ
โอ้เครื่องแกง
เอาไป
เอาไปแกง
ปรุงแกงเอาเลย
ปรุงแกงได้เลยเอาไปใส่หม้อ
ครับใส่หม้อ
ไปใส่หม้อใส่น้ำปลาใส่หยังกินเลยเพราะว่าอยู่ในหันครบหมดแล้ว
ครับครบหมดแล้ว
บริการ
ครับ
คักแท้เนาะ <laughs> พ่อเนาะ
<laughs> แล้วก็มีหน่อไม้ต้มครับอันนี้ 20 บาทคือกัน
โอ้ย หน่อไม้ต้มเนาะ หน่อไม้ต้มเอา
ครับ
แนวกินแซ่บๆอาหารอีสานบ้านเฮาเด้อนี่เด้อ
เฮาหากินง่าย
นี่หากินง่ายๆครับหน่อไม้หน่อไม้ <laughs> โอ้ยแนวแซ่บทั้งหมดเอาแต่แนวแซ่บมาขายบัดนี้ มันก็ขายดีแล้วแบบนี้เนาะนี่นะนี่โอ้ยเนี่ยเครื่องแกงเด้อเอาหน่อไม้ซุป
ครับขาย
ส้มผักนี่หมดเอา
ขายรัก ครับ
อยู่เต้นเทศบาลนี่แหละครับข้าวขาวเด้อนี่มาหาคุณพ่อเพิ่นอยากกินเด้อนี่ ตลาดห้าแยกบ้านโนนม่วงนะครับตำบลศิลาอำเภอเมืองขอนแก่น หลังมหาลัยขอนแก่นนะครับเด้อเอามื้อนี้วันที่31ตุลาคมนะครับ2566มีให้พี่น้องกินซุมื้อครับเอามาซุมื้อเลย บ่พลาดเนาะมาหาพ่อเนาะ
ครับ
มาทุกวัน
ครับ
ได้กินได้ครับเด้อ
ขอบคุณครับ
เอาอันนี้
ต่อไปจะมีผัก หลายๆอย่าง
โอ้อันนี้ก็ของเฮาบ่
บัวครับเจ้านึงต่างหากเพิ่นยืนอยู่
โอ้เพิ่น <laughs> หลายเลยนี่ โอ้ยสแกนก็ได้เด้อร้านนี่เด้อ10 บาท5 บาทมั้งนี่เนาะสแกนได้เลยนี่ ผักบุ้งก็ได้10 บาทโอ้มางานจะผักบุ้งเนาะ โอ้งามๆจัดงามๆเลยถึกๆเลย เจ้าของร้าน เจ้าของร้านย่านกล้องก็ที่โตนห้านไปแล้วดิ <laughs> บอก เจ้าของร้านย่านกล้องโตนห้านมาแล้วเด้อครับเด้อนี่สแกนได้เด้อนี่เด้อ5 บาท10 บาทอ้าวคุณเจ้าของมาแล้วครับนี่ อ้าวนี่ครับมีหมด เริ่มจาก10 บาทเนาะครับเนาะ ตลาดบ้านโนนม่วงเนี่ยโอ้ของถือเลยครับเด้อมีแล้วมันงามบ่ได้ผักบุ้งนี่ครับ ผักสวนเด้อครับปลอดสารพิษเด้อนี่ ผักบุ้งเอาไปผัดครับไปผัดบ่ต้องผัดโดนผัดเพราะมันอ่อนๆนี่กินแซ่บคือหยังนี่ได้นี่โอ้นะครับ มีหมดอยู่นี่ <laughs> โอ้ยนี่ครับ อันละ10 บาท20 บาทเด้อบ่แพงพี่น้องบ่ต้องถือเงินมาก็ได้เด้อนี่ เอาแต่โทรศัพท์มาสแกนครับสแกน
ว่าน้ำยานางเด้อค่ะเด้อน้ำยานางก็มีนะคะเด้อผู้ใดขี้คร้านปั่นยานางก็มาพี่เด้อ
อยู่พี่บ่ครับอย่านั่งแม่นหมดอยู่นั่นกระสอบบักใหญ่เลย <laughs> อ้าวนี่พี่หน่อไม้อยู่พี่เด้อหน่อไม้ <laughs> อย่านั่งหน่อไม้เอามาเอานี่ครับใกล้ๆกันขอบคุณหลายเด้อครับ ขอบคุณหลายๆครับขอบคุณหลายๆ คุณแม่ได้หยังมาขาย
ได้ข้าวโพดมันยังเหมือนแล้วยัง
โอ้หมดแล้วเหลือแต่ผลิตเอาผมเห็นเท่า ตานั่งขายนี่แม่นบ่ของเว้น โอ้เราขายหมดแล้วข้าวโพดเราหลายๆนะแม่เหลือแต่บักคือดินนี่เนาะ20 บาท เอาตามาขายแต่เช้าได้ผมเห็นเนาะ เอาบัดนี้คุณยายมาขายแทนเนาะ
มานี่แต่เช้า
ผมมาเที่ยงครับ มาเที่ยงมาเห็นเราอยู่นี่แหละ โอ้นะครับ20 บาทเนาะเหลือ2 อันขายดีได้นี่ เอาคุณยายขายดีครับอันนี้แม่นของคุณยายบ่ แม่นเนาะครับนี่เนาะ บักแข้งบักเขือพี่เจ้าของนะครับโอ้ตัวครับมีเมอร์เดอร์ผักอยู่นี่ ผักกระเดา ผักกระเดาผมไปตลาดหนึ่งเพิ่นว่าผักกระเดาเอาไปกินก็ขอรถซองเพิ่นว่า <laughs> ผักกระเดาเอาไปกินก็ขอรถซองเด้อแล้วว่าเอาผักกระเดาเริ่มมีแล้วเด้อครับเด้อนี่เด้อเอา ที่เกี่ยวเขาแล้วผักกระเดาเป็นก้อนโมนี่เอาเป็นตาแซ่บใช่หรอ20 บาทที่จักบาทครับ20 บาทขึ้นไปได้อครับเด้อผักกระเดาผักกระเดาบ้านเฮานี่ล่ะ เดี๋ยวนี้ออกแล้วครับที่เริ่มเกี่ยวเขามีผักกระเดาแล้วให้กินแล้วเด้อเอา มีหมดอยู่นี่ผักเด้อครับเด้อนี่เอาผักบุ้งผักหยังนี่10 บาท20 บาท ถูกๆนะครับ บ้านโนนม่วงเฮาสิปลอดสารพิษเด้อครับเด้อบ่มีสารพิษหยังเพราะว่าเก็บมาจากสวนปลูกเองนี่ปลูกเองทั้งหมดกระเจี๊ยบก็มีโอ้โถครับ10 บาท20 บาทถูกๆเอาพี่น้องอยากได้ผักมาทางพี่เด้อครับเต้นขาวๆพี่ละเอานี่ บ่มีเงินเอาสแกนเอาได้5 บาท10 บาท บ่ต้องถือเงินสดได้เนาะ
จ้า
คุณแม่ครับเอาขายดีเลยครับเด้อ
บาทค่ะจ้า
ขายดีครับ ผักกระเดาผักกระเดามักแต่ผักกระเดากินกับข้าวรสซองนี่แหละเนี่ย สวัสดีครับ คุณแม่ครับสวัสดีครับโอ้ขาย ผักทั่ว10 บาทบ่ครับ
จ้า
มาถูกแค่บาทนี่ เครื่องผัดก็มี
มีเมื่อคือ
20 บาทมีเมื่อที่แนวอยู่นี่
เฮ็ดก็มี
มีหอดบักเขือยาว บักเขือยาวเอาไปเผาเป็นบักเขือเผา เอานี่เด้อครับเอาหน่วยจังซี่ละหน่วยตึงๆก็สิเวลาไปเผาสิเหี่ยวนะครับคือบักเขือเผา เอา20 บาทบ่ครับ20 บาทบ่ครับบ่
9 บาทจ้า
20 บาทเด้อบักเขือเด้อครับเด้อบักเขือนี่20 บาทเอานี่คุณแม่เพิ่นนั่ง อยู่นี่แหละครับบริการพี่น้องพี่น้องอยากได้มาโลดนี่ถือว่าถูกแล้วครับนี่คุณน่ะผักบุ้งงามแต่ได้เนี่ย มัดละ10 บาทบ่ได้กินหลายเด้อครับเด้อเอาผักบุ้งหน้าเด้อ ปลอดสารพิษเอา ที่สำคัญคือพี่น้องบ่ต้องถือเงินสดนะครับสแกนได้นี่สแกนได้5 บาท10 บาทก็สแกนได้เนาะคุณแม่เนาะ
จ้า
ขายดีนะครับเด้อเอาขอบคุณหลายๆครับ
จ้าขอบคุณค่ะจ้า
อันนั้นเพิ่นขายยังครับนี่
ของหวานจ้าขนมหวาน
ของหวานบ่
จ้า
ไปเบิ่งน้ำเพิ่นจักหน่อยกันนะของหวาน ตลาด ห้าแยกโนนม่วงเอ้ยมีหมดเด้นี่พูดนะครับผมพาพี่น้องเบิ่ง
หอดกล้วย
มีหมดเด้อ ขายยังหลาทั้งพี่
ขนมหวานค่ะ
เป็นขนมหวานบ่ อยู่มุมนี่แหละเนาะซุมื้อเนาะตลาดบ้านโนนม่วงเฮานี่เนาะตลาดห้าแยกนะครับเอาของหวาน
ขายมาเป็น 10 ปีแล้ว
เริ่มจักบาทแล้วครับ
ถุงละ10 บาทจ้า
ถุงละ10 บาทเท่านั้นประสบการณ์10 ปี <laughs> ประสบการณ์10 ปีเลยครับเอาของหวานเป็นแต่แซ่บไปเลย10 บาทโอ้เป็นแต่แซ่บเลยเอาผมทายพี่เบิ่งอะไรนี่
มีแล้วขาย
กำลังตักครับถือว่า10 บาทนะครับ ข้าวรสซองเนาะ อันนี้แม่นหยังครับนี่ข้าวรสซอง
อันนี้ต้มถั่วดำค่ะ
โอ้ต้มโน้แนวแซ่บต้นแบบโบราณเลยตัวนี้ แบบโบราณต้มถั่วดำนี่ถือว่าแซ่บแล้วสมัยโบราณกินเนาะ แม่ต้มให้กินต้มแบบถั่วดำนี่แซ่บเด้อครับเด้อเอา10 บาทเด้อ เอามาหา น้องเพิ่นนี่แหละเนาะนี่เนาะสแกนก็ได้บ่ครับ
ค่ะ
บ่มีเงินสแกนก็ได้เด้อครับ 10 บาทหา
สะดวกอันใดได้หมด สะดวกสดก็ได้สะดวกสแกนก็ได้
สะดวกสแกนก็ได้สะดวกสดก็ได้ซุมื้อนี่ 5G ส่วนมากสิสแกนนะครับเด้อ10 บาทเด้อครับนี่เด้อเอา ของหวานครับขายดีเด้อครับ
ค่ะ
น้องครับขายดีครับ ขอบคุณนะครับเด้อ เอาพาพี่น้องเบิ่งตลาดบ้านโนนม่วงครับ ตลาดห้าแยกนะครับหรือตลาดบ้านโนนม่วง เอาเดี๋ยวพลสิพาข้ามไปทาง สวัสดีครับ